สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 ที่รักทุกคน เนื่องในโอกาสที่นักเรียนทั้งหลายจะสำเร็จการศึกษา ครูใคร่ขอให้ข้อคิดกับนักเรียนว่า นักเรียนจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั้น อย่างน้อยต้องมี องค์ประกอบที่สำคัญ 2 ประการ ในประการที่ 1 นักเรียนจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ดี มีทักษะชีวิตและประสบการณ์ที่ดี ซึ่งทั้งความรู้และประสบการณ์ทักษะชีวิตนั้น นักเรียน สามารถที่จะได้รับ จากการอบรมสั่งสอนถ่ายทอด ทั้งจากในสถานศึกษา หรือจากครอบครัวของนักเรียนก็ดี ในประการที่ 2 นักเรียน จะต้องมีเป้าหมายในชีวิต จะต้องมีความฝันของตัวเอง ว่าในชีวิตของนักเรียนนั้น นักเรียนจะเลือก ที่จะดำเนินชีวิตไปในทิศทางใด นักเรียนเลือกที่จะประกอบอาชีพอะไร ซึ่งทั้งสองประการนี้ นักเรียนจะสามารถ ประสบความสำเร็จได้ ก็จะต้องมีทั้งความรู้ดีประสบการณ์ชีวิตที่ดี และที่สำคัญก็คือจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง
ความเป็นจริงวันนี้แม้ทำให้เราต้องปวดใจแต่ฉันไม่ลืมภาพเธอได้เลยเก็บอยู่ในหัวใจฉันคิดถึงและเป็นห่วงเธอ รักเธออยู่เสมอไม่เคยลบเลือน วันเวลาจะหมุนไปนานแสนนานสักเท่าไร อยากขอให้เธอมั่นใจ สัญญาจะอยู่รอที่ตรงนี้ถึงรู้เธอไม่กลับมา แต่ความรู้สึกจะไม่เลือนจากเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไปไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไรไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ไกลห่างคนละฟ้าแต่ด้วยรักและศรัทธา จะเชื่อมใจถึงกันแทนสัญ ด้วยหัวใจ ไม่มีใครแทนเธอ เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป ไม่ว่าอีกนานแสนนาน นานเท่าไร ไม่ลืมเลือนความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป ความทรงจำจะย้ำและช่วยเตือนเราต่างผูกพันด้วยรักตลอดไป
เราลูกพ่อขุนเม็งราย ยืดกายเปล่งวาจาหน้าเกรงขามสดุดีสถาบันไปทั่วเขตคาม รู้นามเราเชียงแสนวิทยาคม